ที่ดูมาเยอะที่ต้องการดูแบบนี้แหละ นี่คือจะดูเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็จะเรียนกับเธอด้วย
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
จะเรียนรหัสชีวิตด้วย
จะเรียนด้วยค่ะ
ว้าว
ค่ะสาธุค่ะ
เพราะเพราะว่าชอบตรงนี้แหละอาจารย์
อ่า เป็นยังไงแค่ยังแค่ทักทายยังไม่ยังไม่
เพราะว่า ไม่มีศาสตร์นี้ไง
ยังไม่เจาะรายละเอียดเลยอ่ะ
ไม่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 มีศาสตร์นี้ให้ดูเลย
อ่า
ไม่ไม่เคยรู้เลยว่าแบบนี้ส่วนมากจะเป็นรหัสแค่รหัสเป็นแค่พื้นที่ยาวๆ ที่ขีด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 เป็นรหัสเป็นตรงล็อกตรงล็อกแต่แบบนี้มันไม่มีอาจารย์
ค่ะ
อ๋อยังไม่เคยไปดูที่ไหนไม่เคยเห็น
ไม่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 เคยดูที่ใดที่เรียนมาก็ไม่มีถอดแบบนี้
อ๋อ
ที่เรียนมาก็ถอดอายุ วันเดือนปีเกิดกับ ไอ้วงจรสิบสองกษัตริย์
ค่ะ
ไม่ไม่ไปดูดวงแล้วเลย
ค่ะ อ่า
ไม่ไปที่ไหนอีกแล้วนะอาจารย์
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าดูมาหมดแล้ว
เพิ่มเติมที่ทักมาหาดูได้นะเพราะหนูสามารถดูวันดูเดือนดูปีได้ วันนี้จะเป็นยังไงเดือนหน้าเป็นไงถ้าสมมติว่าพี่แบบกังวลในวันนี้มากหนูก็จะเช็คให้ว่าเป็นยังไงเออวันนี้พี่จะสำเร็จไหมแล้วพี่จะพี่จะไปเจรจาต้องคือหนูแบบว่าถ้าสมมติวันไหนที่มีพี่จะต้องการเจรจาแล้ววันที่พี่จะนัดเจรจาจะนัดวันไหนหนูสามารถดูให้ได้และจะต้องทำยังไงถึงจะเจรจาสำเร็จมันขนาดนั้นเลยนะมันดูได้ละเอียดมากแต่อันนี้เราดูพื้นฐานดวงของพี่แล้วก็สิ่งที่พี่คิดอยู่ในใจว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมแล้วก็รหัสเปิดทรัพย์เปิดโชคแล้วนะคะเพราะว่ารหัสนี้เป็นรหัสเหมือนกับพี่เป็นอ่านเป็นหีบสมบัตินะแต่ไม่มีกุญแจเข้าไปตอนนี้พี่ได้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าไปเปิดคุมทรัพย์ที่แล้วเราชัดเจนมากคุมทรัพย์มาจากพญานาคคุมทรัพย์มาจากต่างถิ่นต่างแดนยิ่งปฏิบัติให้ท่านเงินก็จะเข้ามาได้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าพี่ไปติดหน้าบ้านพี่ได้ไหม
ได้ยิ่งดี
เออติดรถได้ไหม
ได้ค่ะ
อืม
คือจะดึงดูดึงดูดทรัพย์เลย
ไม่จะไปเขียนตรงไหนพี่จะเขียนใส่มือพี่
อ่าถ้าเขียนใส่มือเนี่ยค่ะอยู่ตรงตรงเนี้ยจะดีตรงเนินหรือว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ดีกว่านะ
ได้ค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองมือ
ค่ะก็ปาฏิหาริย์จะ
ตรงตรงอุ้งมือนี่ไม่ได้เหรอ
อุ้งมือก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์เงินล้าน
เออ แมนอุ้งมือดีกว่า
ค่ะ ค่ะ จุดแดงๆสักนิดนึงก็ได้ไม่มีเลขสีแดงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าจุดแดงมันหมายถึงเงินล้าน <laughs> เอาจุดทองแล้วกัน จุดทองค่ะสา
แต่ว่าดีใจแล้วที่ที่ดูแล้วอาจารย์ดีใจแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างคุณพี่
ก็ก็ดีใจแล้วเนี่ยจะไม่ได้ไปดูอีกแล้วนะ จะไม่ได้กังวลแล้วอาจารย์
อืม
ต่อไปในตัวผัวไปจะไกลนะไปไม่ได้ไปไกลนะน้อยเลย เขตเขมร นี่ยังถือว่าใกล้นะไปหุ่นนครพนม
อืม
อืม
เออแล้วก็ไปสกลนคร อยู่ในถ้ำก็ไป
อืม อ่าแล้วทีนี้พอดูถอดรหัสจนจบแล้วเป็นยังไง
อืม
จบแล้วก็จะไม่ไป
บ้าง ไม่ไปแล้ว
อ่า หมอที่ดูอ่ะก็ดูถูกมั่งไม่ถูกมั่งเขาก็เอาตามตำรา
อืม
แต่นี้มันมันถอดรหัสวันเดือนปีเกิด
วันในปีเกิด
นี่แหละมันมันก็อยู่ตรงนี้ก็สุดยอดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าอาจารย์ว่าโอเคพี่ก็โอเค แต่ถามว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดมันเกิดขึ้นกับเราแล้วไหมมันก็รู้ว่าอะไรอยู่กับเราแล้วไหม
อื ม อืม
อืม
อืม ก็เราก็ภูมิใจที่ท่านอยู่กับเรา แต่ก่อนพี่ไม่รับพี่ป่วยแพ้ตายเลยเด้
ใช่ใช่
ป่วยพี่ต้องการจะรักษาอะไร พี่พี่ก็รู้เลยว่าต้องมีแบบนี้แน่พี่ก็เลยมา
เนี่ย
เออ เพราะว่ายังไงก็ต้องดูเพราะว่าคนจะขายที่เป็นล้านเนาะ
ศาสตร์ถอดรหัสชีวิตที่คุณพี่ดูเมื่อกี้กับ เมื่อเปรียบเทียบความแตกต่างกับไปดูดวงทั่วๆไปอย่างเงี้ย
มันก็ตอบมันก็แตกต่างหรอกค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราได้ถอดรหัสคุ้มเราว่าเราอยู่รหัสไหน เราต้องระวังอะไรบ้าง แต่ละเดือนแต่ละปีจะปีไหนบ้าง แต่
อืม
อืม
ตอนที่เราไปดูดวงธรรมดามันก็เหมือนดูกับศาสตร์เนาะก็ก็ดูโหราศาสตร์เราก็ดูได้
อืม อืมซึ่งตัวเองก็ดูได้อยู่แล้ว
มัน ใช่แต่อันนี้มัน
คุณพี่ดูโหราศาสตร์มาก่อนแล้ว
ใช่ใช่แล้วแม่นแม่น
ใช่แบบนี้มันมันมันถอดรหัสไง เราก็ได้รู้ว่า
อืม
เออ ที่เขาเขาดูเนี่ย เราไม่สามารถว่าเขาไม่รู้ว่าเรามีอะไรในตัว เขาก็ไม่รู้
อืม
แต่เขาทำมาแล้วเขารู้อะ ว่าอะไรอยู่กับเราเขาก็รู้
อืม อืม
นี่ก็เลยทำให้เชื่อมั่นคนที่เขาอยู่กับเรา